สวัสดีครับคุณผู้ชม
อย่าบังดิ
ไม่ได้ ไม่ได้ นะ ไม่ทำเลย
ตูดกู
เปิดบ้านไปกินมาดีมาก เพื่อน เป็นที่นักแข่ง มันเปิดว่าได้ด้วย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด สู้อย่างมีสไตล์
จะไปถึง เยอะเยอะ เยอะเยอะ แต่ห้ามพูดดังเราห้ามลงเสียงด้วยนะ แรง แรงแรง โอเค ยังไม่มีใครดูช่องเองหรอกแต่ พี่ให้เพื่อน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  จะพูดแค่คำเดียวว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
เมื่อไหร่มันจะผ่านด่านนี้สักทีวะ
นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ
ผ่านนี้ยังไม่ผ่านเลย
เขาเจอคน
เขาเจอแล้ว
เขาเจอ
เขาก็เจอแล้ว
นั่นนะเขาจะไอ้ตา ชุบได้เพื่อนชุบเพื่อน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  เอ้าจะยืนทำไม
มันยืนมันชุบมันนั่งชุบไม่ได้
มันนอนชุบป้า
มันนอนชุบไม่ได้ มันชุบไม่ได้เลย
ผมก็ดูเองแล้วกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย
เล่นยัง รหัสก็เป็นด่านแรกรหัสตาแดง ดูแน่สิ ที่นี่นะโต๊ะตาก็นั่งสติ
ตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวแรงลด
เพื่อน เพื่อนสู้ๆเพื่อนสู้ๆ
เพื่อนชุบไม่ได้ตามันชุบไม่ได้
เดิน
พี่โดพี่โดตาพี่โด เอ็งตายแล้วเหรอ
ต้าตายตั้งนานแล้วต้นต้าก็ตายไปชุบต้นนั่นแหละ8 นาทีแล้ว เป็นต้นต้องเก็บนาที
ตกไม่เป็นไรตา แรงตกไม่เป็นไรตา
ต้าเป็น
ใช่
แรงแพท ไม่เป็นไร ตาแรงแพท
แกนี่ มันเสียงดัง
พูดได้แต่ต้องพูดเบาๆเบาๆ
เองคิดว่าเพื่อนตายไหม
ไม่ตาย อยู่คนเดียวพอโอ้โหมีคนชื่อประยุทธ์ด้วย มีคนชื่อประยุทธ์ด้วย
เพื่อนจะชุบเราหรือเปล่า เพื่อนจะชุบเราหรือเปล่า ได้อยู่ไหนได้อยู่ไหนโอเคเขาอยู่เอง ไอ้เจ้าพริกไม่เอาพริกไม่เอา
ต้าไม่ได้ไปพีค
แต่พริกเขาไม่เอาด้วยพริกอะพริกไม่เอา
ต้ามานี่ ต้าไม่ได้ไปพีคต้าอยู่นี่ ด
เขาอยู่เดี่ยวเลยอะ
ู มันไม่ตามดูมา
อ้าวแล้วเบอร์สองอะ
เบอร์สองก็คิดว่า
เขาคิดว่าเบอร์สองยังไม่ตาย
เราจะไม่ดูคลิปตัวเองเด็ดขาดเพราะถ้าอาย
เขาดูคลิปตัวเอง ว่า
แล้วก็กดใจ
เราต้องดูคลิปตัว
ถ้ากดใจให้ตัวเองเนี่ยกดเยี่ยมให้ตัวเองทุกคลิป
ไม่ได้
เราแค่ไปเช็คว่ามันดูดีไหมอะไร
แล้วค่อยไปเช็คว่ามันดีไหมเนาะ
นี้คลิปมันเป็นยังไงเราได้พูดคำหยาบ
แล้วก็แค่อยากเป็น คลิปเราจะไม่มีวันพูดคำหยาบเนาะ
ใช่เวลาทำคลิปนะแต่ถ้าเกิดเลิกคลิปเราจะ
สักกล่องสักกล่อง
ไม่มีหรอก ถ้าเราโกรธกันนะจ้ะ
ใช่
ฮะ
ไม่มี แล้วก็อ่านไปดูสิติดคลิป
ยังอยากลงคลิปไหมล่ะ
ใช่พื้นที่เต็ม
พื้นที่เต็มถ้าโหลดที่มันลงคลิปมาได้พื้นที่เต็ม
เอาชิปไหมเอาชิปไหมเอาชิปไหม
ลงคลิปไม่ได้ ฮะ
เอาชิปไหม
แต่มันก็ลงไอ้ TikTok ไปแล้วเนาะ
เราไม่ได้ลงไอ้ TikTok ก็ลงไม่เป็น
ลงคลิป อ้าว
แต่ทำไม่เป็น
เขาทำ
ถ้าทำสมัครไม่เป็น
อ้าวแล้วเราจะพูดเสียงดังกันทำไมวะ
มันไม่มีใครได้
ฮะ
คุยได้คุยได้คุยเลย มีตัวชุบ
ไม่เล่นฟรีไฟไม่เล่นได้
มีตัวต้องมีตัว มัดต้องมาช่วยตาดีตัวเดียว เฮ้ยสองตัว
สองตัวเลยเหรอ
มาชุบหน่อยต้น
ช่วยไม่ใช่ชุบ
ช่วยหน่อย
เดี๋ยวเขาอยู่ข้างบน ดาวหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โดนเขาโดน โอเค โอเค นู่นเจอคนหัวสลิงเฮ้ย แต่เขาเจอคนหัวสลิง
กันทำคลิป ทำคลิปดีกว่า
ตอนที่เพื่อน
ต้องส่งฟรีไฟมานะ บอกเอามาเล่นด้วย
เงินลงคลิป ใช่ดี
แต่ไม่ธรรมดาได้ปะล่ะ
ทำไม
เป็นให้แล้ว
เรือทางออก
โอ้โห
ระวัง คือมันอยู่ข้างหลัง เพิ่งชุบได้
วันนี้
ตายแล้วตายแล้วตายแล้วมันมีหลังหน้าอยู่หน้าหลัง คน
ถ้าถึงเวลาเราก็บอกทุกคน
พวกมึงใช้มือหรือใช้เท้ากันเล่นวะไอ้เหี้ย
อุ้ยได้เสียงคน ปิดวิดีโอไว้ก่อน มีคนพูดคำหยาบเราปิดวิดีโอไว้ปิดวิดีโอ
เปิดใหม่ ครับเปิดใหม่แล้วได้แล้ว ได้ไปเล่นนอกกัน ทำไมอ่ะ
เราเล่นไม่ได้ข้างนอกเน็ตมันไม่ดี เราต้องเล่นในนี้ ต้นหยงไอ้สัสไอ้เติ้ลดูเข้าเลยเป็นร้อยตัวไอ้เติ้ลออกไอ้เหี้ยลูกโบขนาดนั้นยังไม่เข้ากับเหี้ย ยังไม่เข้ากับเหี้ย
เปิดเลยป้าเปิดเลยเปิดเลย เออคือมัน นะ
ก็จะตัดออกตอน เขาได้ยินกันแล้วว่า เออที่ จบเลยจบเลยไม่ตอนนั้นก็ยังไม่ได้ จบคลิปพอโอ้โหไม่พอบ๊ายบาย
บ๊ายบายนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วย